ในที่สุด กิจกรรมพิเศษตรุษจีนของ Delta Force เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว กล่องคอนเทนเนอร์จริงกลับมาแล้ว เซอร์ไพรส์มากมายจนตะลาย กิจกรรมที่ 1 กล่องนิรภัย 9 กล่องในซีซั่นจริง ในวันแรกที่เปิดกิจกรรม ผู้เล่นทุกคนจะได้รับบัตรทดลองใช้กล่องนิรภัย 9 กล่องเป็นเวลา 3 วัน ทำภารกิจรองของซีซั่นจริงให้สำเร็จ และปลดล็อกสิทธิ์ในการใช้กล่องนิรภัย3คูณ3เพิ่มอีก 7 วัน ช่วยให้คุณเก็บสิ่งของได้สบายใจ กิจกรรมที่ 2 เน้นสวัสดิการการลงชื่อเข้าใช้ ลงชื่อเข้าใช้ทุกวันในช่วงกิจกรรม คุณสามารถแลกอาวุธทรงพลังของซีซั่น S3 Wave และสกินระดับตำนานได้ และยังมีเสียงพากย์จำกัดปีใหม่ สุขสันต์ที่ผู้เล่นรอคอย กิจกรรมที่ 3 เปิดตัวรูปแบบการเล่น Golden Airdrop ผู้เล่นมีโอกาสเปิด Airdrop และได้รับ Golden Horse Race ซึ่งเป็นไอเทมจำกัดปี แม้ว่าคุณจะโชคไม่ดี คุณยังสามารถทำภารกิจกิจกรรมที่กำหนดให้สำเร็จ เพื่อรับไอเทมจำกัดนี้ กิจกรรมที่ 4 เพิ่มอัตราการดรอปของแผนที่อาวุธอย่างเต็มที่ ในขณะเดียวกัน หน่วยพิเศษ และจุดทรัพยากรขั้นสูง จะดรอป Golden Mini ที่จำกัดเพิ่มเติม เพื่อให้คุณรวบรวมสิ่งของได้อย่างเต็มที่ สวัสดิการสุดท้ายนั้นเต็มไปด้วยความจริงใจ ในที่สุดกิจกรรม Lucky Bird's Nest ของ Delta Force ได้เปิดตัวแล้ว วันนี้เราออนไลน์ 8,888 Delta Coins และ 6,000 Delta Tickets อย่าลืมนะ ผู้เล่นในช่วงต้นเกมสามารถรับ 8,888 Delta Coins ได้ และ 6,000 Delta Tickets และ a d e s Collab สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบว่าจะรับได้อย่างไร คุณสามารถสแกน QR Code ด้วย Bilibili เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมได้ เข้าสู่หน้ากิจกรรมอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าร่วมได้ทันที ฉันก็ได้รับมันแล้ว กลับไปที่เกมและค้นหาช่องทางการแลก จากนั้นวางรหัสที่คุณคัดลอกไว้ และกรอกตามคำแนะนำ แลกโดยตรง ตกลงมันถูกแลกสำเร็จแล้ว รีบกลับไปดูในกล่องจดหมาย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด มันควรจะอยู่ในกล่องจดหมาย ตกลงมันมาถึงแล้ว อย่าพลาด Delta Force ครั้งนี้ สำหรับเจ้าของร้านกิจกรรม Lucky Bird's Nest ครั้งนี้มีรูปแบบที่แน่นอน จากการทดสอบจำนวนมาก โดยนักวิจารณ์ได้ข้อสรุปดังนี้ ประการแรก รังนกตรงกลาง มีแนวโน้มที่จะได้รับสกินดาบ และเครื่องประดับแอฟริกา Golden Star รังนกด้านซ้าย มีแนวโน้มที่จะได้รับสกินปืน Mandel Bricks ตั๋ว สนับสนุน และซูเปอร์กล่องโชคดี รังนกด้านขวา มีแนวโน้มที่จะได้รับสกินดาบ ประการที่ 2 พยายามอย่าเปิดรังนกทันทีหลังจากเที่ยงคืน รอจนกว่าจะถอนตัวล้มเหลวติดต่อกัน หรือขาดทุนก่อนที่จะเปิด ในเวลานี้โอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆจะสูงขึ้น สุดท้ายขอให้ทุกคนได้รับสกิน และไอเทมที่ต้องการในเร็ววัน